The Voice All Stars กับความประทับใจส่งท้ายในรอบ Blind Auditions
I know you haven't made your mind up yet, but I would never do you wrong.
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้านห้า ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน
ลูกพี่
ลงไปได้ไหมคะอยากกอดทุกคนเลยอะเนี่ย อะไรเนี่ย
ตอนอยู่ The Voice Kids อยู่กับใครครับ
อยู่กับหนูอยู่กับหนูเขาอยู่กับหนู กอดยังกอดได้อยู่ไหม
ขอเชิญโค้ชปานด้วยครับ นี่คือเจ้าของทีมนะครับ
ผมรออย่างเดียวเลยว่าถ้าพี่คิมได้เขาน้องเข้ามาเนี่ยผมขอร้องหนุ่มเบาสาวปานโค้ชเขาสักเพลงได้ไหม
มาสิมา
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด